รถเข้าใหม่แล้วไม่ต้องเสียเป็นแสนไปดาวป้ายแดงออกรถพันเดียวจบครับตัวนี้หน้าใหม่อีซูซุปี สองพันสิบสอง แปลงหน้ามาให้เรียบร้อยนะตัวนี้ยกชุดมาเลยดูผ่อนตลอดสัญญาบอกก่อนเลยสั้นๆผ่อนอยู่ หกพัน บาทนะครับตลอดสัญญาออกรถพันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มนะมาดูนี่รอบๆคันด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์นะกระจังหน้ายกชุดยัดใส่เข้ามาใหม่นะแม็กสวยๆ ที อี นะสามสิบเจ็ดตัวนี้ เอส ยู วี นะยีราฟแคะตัวเนี้ยใครมองหาอยู่นะผ่อน rate เบาๆ หกพัน กว่าบาทนะครับมาดูรอบๆคันมายีราฟแคะนี่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบเรียกเป็นไงวัยรุ่นมาดูกันสวยป่ะ ต้องเก็บงานเพิ่มแล้ว จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนี่ แม็กไลเนอร์จับปาดมาให้เรียบร้อยไม่ต้องขบกับด้านข้างนะลูกค้าเดิมเนี่ย รถสวยรักษามานะมีบาร์ด้านหลังนะอันนี้นี่เขาแปะสติกเกอร์นะมันไม่ได้เป็นสนิมนะเนี่ย ชุดสแตนเลสมาด้านหลังมาครบชุดเลย จับโหลดเตี้ยแม็กไลเนอร์สวยๆนะ มีแก๊ปหลังให้คาร์บอนนะตัวนี้ สวยๆเลยนี่โอ้โหยีราฟแคะสวยขนาดไหนไฮเลนเดอร์ตัวท็อปยกสูงจับโหลดเตี้ยนะตัวนี้ อ่า smart cab เปิดได้ สวยๆแบบนี้ใครมองหาอยู่นี่ดูภายในเลี่ยมๆเบาะหนังภายในสะอาดหลังคาสะอาดสวยพวงมาลัยนะไม่มีลอกไม่มีแตก สวยเยี่ยม ตัวเนี้ยของแต่งมีข้างในมาดูกันบ้างนะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะตัวนี้ มีกล่อง Pro Speed ให้นะสำหรับขาซิ่งนะครับ ปรับได้นะ step หนึ่ง step สองนะตัวเนี้ย แรงใช้ได้เลยนะครับตัวนี้รถสวยไมล์แท้นะพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กมาครบเลยนะครับตัวนี้ใครที่จะมองหา รถสวยๆราคาดีไม่ต้องไปเสียเป็นแสนนะครับดาวป้ายแดงออกรถทางโชว์รูมเราออกรถพันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มนะผ่อน หกพัน ตลอดสัญญา รายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเดี๋ยวมาเปิดดูห้องเครื่องกันอีกที มาห้องเครื่องสวยๆเครื่อง สองจุดห้า นะครับแปลงหน้าเป็นตัวหน้าใหม่ให้เรียบร้อยสวยๆเลี่ยมๆภายในห้องเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มเลยนะเจ้าของก็ดูแลรักษาดีนะครับถึงจะเป็นคนแต่งรถแต่ก็รักรถเหมือนกันนะครับสำหรับคุณผู้หญิงใช่ว่าจะขับตัวนี้ไม่ได้นะระบบเกียร์ออโต้ขับสบายๆพร้อมแซดได้ทุกที่นะตัวนี้ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ตัวนี้กึ่ง manual ก็ได้นะสับได้เหมือนกันควันไม่ท่วมนะตัวนี้ใสๆแรงแต่ไม่มีควัน บางๆกุญแจครบสามดอกนี่นะรีโมทสองตัวแล้วก็กุญแจสำรองอีกหนึ่งตัวนะตัวนี้โปรนี้มาให้ไวออกรถพันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มนะครับตัวนี้ปล่อยราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาไม่มีเก็บเพิ่มนะเข้ามาดูรถได้นะครับอยู่ที่ปากซอยพัฒนาการ ยี่สิบเก้า นะหรือว่าจะทักไลน์มาก่อนก็ได้นะครับ แอท พี พี เค car นะครับแล้วก็แอดเข้ามาคุยกับฝ่ายขายได้เลยนะครับผม